สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๊าป๊าต้นนะครับ
ป๊าป๊าต้นครับ
อันนี้ใครครับผม
พี่เปาครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่จิปูหมูหันครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้มากินเนื้อย่างครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
วันหลังมาอีกไหมครับ
วันหลังมาอีกครับ
ไม่ ซูมลงไป ซูมลงไปนะครับอุ้ย หน้าหม่ำปะล่าหน้าหม่ำปะล่า น่ารักจังเลยนะครับ น่ารักอ่ะ เนี่ยคนนี้น่ารัก คนนี้น่ารักมากเลย โอ้พี่เปาหน้าตาดีมากเลย โอ้พี่เปา ป๊าป๊าจะสร้างให้หนูเป็นยูทูบเบอร์
ขึ้นกล้องนะแล้วขึ้นกล้อง
เออขึ้นกล้องมากเลยดูดิ
เวลาถ่ายรูปก็จะดูหล่อ มาก
น่ารักอ่ะ
แล้วก็จะมี acting ส่วนตัวเขาที่แบบ
อ่ะแก๊กรอกันแก๊กรอกัน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ดีดี
ยิ้มหวาน เอาใช้ได้เลยเนี่ย แจ้งเกิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตัดต่อนะ สวัสดีครับป๊าต้นครับ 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 อ้าวพี่เปาก็ตอบดิว่านี่พี่เปา
วันนี้พี่บอกครับวันนี้วันนี้อะไรวะ
วันนี้เรามาทานหมูกระทะกันนะครับ
เออมาทานหมูกระทะ
ที่ไหนครับ
ที่ปะ เออสามโมงสอง
พี่เปา สวัสดีครับป้าต้นครับ อันนี้ใครครับ
พี่เปาครับ
อร่อยครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย โอเค
อยากมากินอีกไหมครับ
อยากมากินครับ
หัวเราะดิ อ๋ออิ่มท้องจะแตกแล้วครับ
แล้วต้นไม่มีแล้ว
สวัสดีครับป้าต้นครับ ป้าต้นครับ
ว้าว
อันนี้ใครอันนี้ใคร
พี่เปาเนี่ย
ป้าต้นกับพี่เปานะคะวันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้
วันนี้มาทำอะไรกันครับวันนี้มาทำอะไรกันเหรอครับ วันนี้มาทำอะไรกันเหรอครับ
เวลาพี่ป๊อกซื้อรถที่สวยที่เวลาต้องไม่บาย
เอามากินเนื้อย่าง
มากินหมูกระทะ โอ้ดีนะเนี่ยที่เลือกมาไม่งั้นจะไปกินคอหมูย่างแล้วหน้าวิลล่าละ
ป๊อก
เลือกมาที่นี่ ดีมากเลย
ไอพี่ป๊อกในนามไปเอาเข้า ตรงบ้านเปิด เวลาพี่ป๊อกก็ตรงกระจกไม่บายผู้สาวแค่เจ๊ต้องเปิดว่าพี่ป๊อกต้องเปิดกระจก